ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และในคลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานกรรม กรรมเรื่องอะไรกำลังไล่ล่ามือที่สามและคนรักเก่าของคุณอยู่นะคะสมบัติพลังงานคุณก็มาอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่นรักสามเศร้า เราหลายๆคน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ มูลราศีมีนราศีกรกฎ เทอรัสราศีพฤษภธาตุดิน ราชธนามีนกรกฎพิจิก แคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน อควาเรียสราศีกุมธาตุลม เอิร์ธธาตุดินพฤษภกับมังกร ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องคุณและเขาเราสองสามคนมีห้า สิบสี่ สอง ยี่สิบสี่ สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบหก แล้วก็ยี่สิบเอ็ด ขอดูตัวของคุณหน่อยนะตอนนี้เวลานี้นะคะพลังงานของคุณ พลังงานของคุณตัวของคุณ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่ไม่มีคนรักของคุณแล้ว เออ คนรักเก่าของคุณเนี่ยไปอยู่กับมือที่สามแล้วนะคะชีวิตของคุณเป็นอย่างไรเพื่อที่จะให้ไพ่แนะนำนะคะสำหรับคลิปรักสามเศร้าเราสองสามคนนะคะ สามารถเข้ามาตรวจสอบพลังงานของคุณได้ ตรวจสอบพลังงานตรวจสอบนะคะ ความคิดความรู้สึกของคนที่คุณอยากรู้ได้ ช่องทางนะคะ บ้านแดง บ้านแดงใต้คลิปนะจะมีลิงก์ไลน์นะกดลิงก์ไลน์เข้ามานะก็จะมาสู่บ้านเขียวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะรับดูดวงบ้านเขียวและบ้านฟ้านะชื่อช่องเดียวกันเลยบ้านฟ้า ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนเพจนะเพื่อนสมาชิกลดครึ่งราคานะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ราคาเต็มที่หกห้าเก้านะคะขอดูพลังงานของคุณหลังจากที่คุณไม่มีคนรักเก่าของคุณเป็นอย่างไรสี่เหรียญเก็บตัวนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้เป็นพลังงานของคนที่เก็บตัวระมัดระวังตัวเองนะคะ หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวนะ ประหยัดกินประหยัดใช้วางแผนการเงินเป็นอย่างดีนะคะ เรียกว่าอยู่ในเซฟโซนนะคะ แล้วก็สร้างความมั่นคงในชีวิต ถามว่าอดีตเนี่ยคุณเคยเหนื่อยไหม เหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยมาก แบกรับภาระปัญหาหน้าที่นะคะ ถ้าแบบว่ากับแฟนเก่าแล้วมีลูกติดเนี่ย ก็จะเป็นคนที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ภายในบ้าน ภายในครอบครัวของลูกด้วย และทุกวันนี้นะคะ ก็น่าที่จะเหมือนกับว่ามันเบาบางลงแล้วนะคะ มันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากแล้วนะ ลูกเต้าอาจจะโตหมดแล้ว ภาระหนี้สินอาจจะหมดไปแล้วนะ ค่าใช้จ่ายอาจจะลดน้อยลงไปนะคะ ชีวิตไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพยายามอีกต่อไป เพราะว่าณช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณเป็นคนที่ประหยัดนะ คุณเป็นคนที่วางแผนชีวิตได้ดี คุณเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มักที่จะได้รับโอกาสนะดีๆอยู่เสมอ มีทางเลือก มีตัวเลือก มีช่องทางทำมาหากินเยอะแยะมากมาย เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะ มีความเป็นผู้นำนะ เป็นคนที่แบบเรียกว่าโดดเด่น ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียง จากการที่ตัวของคุณเนี่ยเจอเรื่องราว เจอปัญหาชีวิตรักมาเนี่ย ก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยระมัดระวังตัวเอง จากกลุ่มคนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์เนาะ อาจจะเลือกที่จะเป็นหนุ่มโสด เป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่าย ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ชิลๆ ไม่ต้องดูแลรับผิดชอบอะไรมากมายนะ ไม่ต้องสนใจอะไรมากมาย ทุกวันนี้นะ ก็อยู่ อยู่แบบพอเพียงนะคะ แม้ตัวของคุณเองเนี่ยจะเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ เออ มีผู้คนเข้ามารักเข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณ แต่คุณก็เลือกที่จะตัดปัญหา เลือกที่จะบล็อกความรู้สึกนะ เลือกที่จะเหมือนกับว่า ปฏิเสธความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ ที่เข้ามาหาคุณนะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าโอ้โหนะ ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมีครอบครัวเนี่ย มีภรรยามีสามีชีวิตวุ่นวายเหลือเกินนะคะ คือไม่อยากจะยุ่งกับใครแล้วนะ แล้วก็เลือกที่จะแบบ มีธุรกิจการงานเป็นของตัวเองด้วย เป็นเจ้านายตัวเองด้วย นะ หรือว่าทำอาชีพการงานที่แบบคือจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอ่ะ จะไม่เข้าสังคม จะไม่สุงสิงกับใคร จะไม่มีเพื่อน ไม่มีสังคม รู้สึกว่าแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว นะ ตัวของคุณคือเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของคุณก็มีความสุขมากพอแล้วนะ มีเงินมีกินมีใช้แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของใคร นี่คือพลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า กรรมอะไรกำลังไล่ล่า มือที่สามนะคะ และคนรักเก่าของคุณอยู่ กรรมอะไรอ่ะ เขาสองคนกำลังเจอกรรมอะไรที่กำลังไล่ล่า ชีวิตรักของเขาสองคนนะคะ และอนาคตจะเป็นอย่างไร กรรมอะไรกำลังไล่ล่ามือที่สาม ฟังยาวๆที่บ้านแดง ฟัง ฟังสั้นๆ ได้ใจความที่บ้านฟ้า สิบนาทีนะคะ บ้านแดงจะประมาณเกือบ ครึ่งชั่วโมงหรือว่านะอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่นะคะ แล้วแต่พลังงานเนาะ เราก็จะแบ่งนะปัจจุบันแล้วก็อนาคต อนาคตนิดเดียวพอ ให้เขาไปเจาะดวงเอาเองนะคะ อ่านตามหน้าไพ่นะทุกคนนะคะ ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีใครนะคะ เออกลับหัวก็อ่านตรงข้าม ก็แค่นั้นเองนะ ถ้าแบบหัวตั้งอย่างเงี้ยก็อ่านดี ว่ามันมีพลังงานเนี่ยนะ Knight of Wands เนี่ย พลังงานของคนที่มีไฟ พลังงานของคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่อยากจะไปสู่อนาคตข้างหน้า นะ เหมือนเขาสองคนเนี่ยก็อาจจะมีเป้าหมายนะ ร่วมกันก็ได้ ที่อยากจะครองคู่ครองรักกันนะ คือยังไม่ปล่อย ยังไม่ปล่อยมือจากกันนะ ก็ยังเหมือนเหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะยังไปต่ออยู่ แต่อีกคนหนึ่งอ่ะเริ่มรู้สึกคิดได้ละ ว่า นะคะ ว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ เพราะว่ามันเกิดเนี่ย The Judgment จะเกิดเกิดวิบากกรรม เกิดการสิ้นสุดนะคะ เกิดการยุติความสัมพันธ์หรือว่ามีการเริ่มต้นใหม่เกิดใหม่ทำสิ่งใหม่ หลังจากที่มีการที่ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเรียกว่ามีทางเลือกมีตัวเลือกแล้วก็ไม่ให้ความชัดเจนนะคะ คือเหมือนจับปลาสองมืออารมณ์เนี้ยนะ แล้วอีกฝ่ายเนี่ยที่ที่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์รู้สึกว่า ยังไปได้อยู่ แต่อีกคนนึงบอกว่าฉันไม่เอาละ เธอ เธอไม่ชัดเจนกับฉันสักที เธอไม่เลือก ไม่ เธอไม่เลือก หรือว่าเธอไม่ให้ความชัดเจนสักทีนะ อาจจะมีทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองรออยู่นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับคือมันมีทางเลือกมีตัวเลือก แล้วก็ไม่ให้ความชัดเจนกับเขา ไม่ให้สถานะ หรือว่าไม่รับผิดชอบอะไรเลยก็ได้ ก็เลยทำให้ฝ่ายใดฝ่ายใด ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มรู้สึกว่ามันคือความรักหรือมันคืออะไร หรือว่าต้องการผลประโยชน์ ประมาณเนี้ยนะ ประมาณนี้แบบว่ายื้อนะ มีการยื้อความสัมพันธ์ไว้เพื่อผลประโยชน์หรือว่าความรักนะคะ ก็เลยมีความสงสัยอยู่นะ ท้ายที่สุดแล้วก็คือ The Magician น่ะ จะตื่นรู้หรือว่าเข้าใจนะ จะรู้ความจริง หรือว่านะ จะมีหลักฐานพิสูจน์นะว่าอีกคนนึงเนี่ยที่ยื้อความสัมพันธ์ไว้เนี่ย เพราะต้องการผลประโยชน์หรือว่าความรักนะคะ ถ้าแบบว่าต้องการผลประโยชน์ก็อาจจะมีการตัดจบ แต่ถ้าต้องการความรักก็อาจจะมีการยอมที่จะไปต่อนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีการเฝ้าดูนะ มีพฤติกรรมของการที่เฝ้าส่องเฝ้าดูจับผิด พฤติกรรมของใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะ เพื่อที่จะหาหลักฐาน หาข้อมูลนะคะ ในการที่แบบมา มาแอบอ้างว่านี่ไง ฉันจับเธอได้แล้ว ฉันจับผิดเธอได้แล้ว เธอเนี่ยเจ้าชู้ เธอรักเผื่อเลือก เธอคบเผื่อเลือก เธอไม่ให้ฉันเป็นตัวจริงสักที แต่เธอก็มาหวังในเรื่องของการเงินจากฉัน เออ ฉันมีแต่เสียกับเสียนะ ก็เลยทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะหาข้อมูลหาหลักฐาน ว่าไอ้ที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะ มาตั้งนานเนี่ย สรุปแล้วเธอให้ฉันอยู่เพราะว่าเธออยากได้เงินจากฉัน อยากได้ผลประโยชน์จากฉัน หรือว่าเธอรักฉันกันแน่ นี่ นี่คือสิ่งที่แบบเหมือนเนี่ย The Hermit เนี่ย เกิดการส่อง ส่องเพื่อรวบรวมข้อมูลหลักฐาน ส่องเพื่อที่จะจะไปต่อหรือว่าเนี่ยนะมีตะเกียงแสงตะเกียงนะที่ส่องนำทาง เพื่อที่จะได้ชัดเจนนะเหมือนมันมีอารมณ์โกรธ นะคะ แล้วก็เหมือนอารมณ์ของการที่แบบเยียวยาความรู้สึกได้มาสักระยะหนึ่งละ เหมือนทำใจได้มาสักระยะหนึ่งแล้ว เพื่อที่จะปล่อยวาง นะคะ หรือว่าเพื่อที่จะไปหาคนที่ดีกว่า คนที่ใช่กว่านะคะ ก็แสดงว่า เอออาจจะเป็นทั้งคนและเก่าของคุณก็ได้ ที่พยายามจับผิดมือที่สาม ว่ามือที่สามเนี่ยแอบคบแอบคุย แอบมีตัวสำรอง หรือว่าแอบมีตัวจริงไว้หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณ ที่แอบมีตัวสำรอง หรือว่าแอบมีตัวจริงไว้ แล้วก็ไม่ให้สถานะกับมือที่สามหรือว่าปกปิดมือที่สาม พลังงาน The Emperor คือคือพลังงานของคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์ มีอีโก้ นะคะ คิดว่าตัวเองมีอำนาจนะใช้อำนาจ ใช้ตำแหน่งหน้าที่การงาน ใช้ความสวยความหล่อความเท่นะ ใช้ความที่แบบเป็นคนที่สวยหล่อเลือกได้นะคะเออควบคุมความสัมพันธ์ ประมาณที่แบบว่าถ้าหาก นะมีการ มีข้อมูลหลักฐานจากเพื่อนเนี่ยมีการไปปรึกษาหารือนะเพื่อนหรือว่าสังคม หรือว่าหมอดูก็ได้นะเพื่อที่จะรวบรวมหาข้อมูลหลักฐาน นะข้อเท็จจริงต่างๆ มาพิสูจน์นะกับอีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่าเปล่าฉันเปล่านะเข้ามาเองอารมณ์เนี้ยนะคะ เพื่อที่จะหาข้อมูลหลักฐานยุติความสัมพันธ์ นะคะนี่ไงฉันมีเทปบันทึกเสียง นี่ไงฉันมีภาพ เธอแอบไปนั่งกินชาบูหมูกระทะกัน เธอแอบคบกัน แต่เธอก็มาขอตังค์ฉันใช้อารมณ์เนี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า มีการมีปากมีเสียงทะเลาะกัน นะคะ มีข้อมูลและมีคนมาเล่าให้ฟัง นะคะ ว่าเห็นอาจจะเห็นมือที่สามไปนั่งจูจีดูดีกับความสัมพันธ์ใหม่คนใหม่ หรือว่าอาจจะเห็นคนรักเก่าของคุณไปนั่งจูจีดูดี กับความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ แล้วก็อาจจะมีการจบมีการเลิกกัน เพราะว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าอยากจะจริงจัง นะคะ ในกรณีนี้คือเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันเป็นแฟนอะนะคะ คบกันเป็นแฟนเพื่อที่จะไปสู่ การแต่งงานหรือว่าการใช้ชีวิตคู่ แต่มาจับได้ทีหลังว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคบซ้อน นะเออ หรือในกรณีที่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นตัวจริงและนะอยู่บ้านและ แต่แอบไป คบซ้อน เพราะว่าเธอก็ทำเหมือนกัน ประมาณที่แบบเธอก็เจ้าชู้เหมือนกันนะฉันทำบ้างจะเป็นไรอารมณ์เนี้ยคือต่างคนต่างไปทำ แล้วก็นะคะก็ยังมีการที่แบบเหมือนไปไม่รอดแล้วก็กลับมาหากันอยู่ แต่สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก็เลยเหมือนกับจะหาข้อมูลหลักฐาน นะว่าใครเป็นคนที่เริ่มก่อน ใครเป็นคนที่เริ่มที่จะเออคบชู้ก่อน หักหลังก่อนอารมณ์เนี้ยนะเพื่อที่จะยุติบทบาทการ support ในเรื่องของการเงิน ถ้าเธอมีชู้ ถ้าในกรณีที่มือที่สามมีชู้ แล้วคนรักเก่าคุณจับได้ คนรักเก่าคุณจะได้ไม่ได้เออไม่ได้ช่วยเหลือในเรื่องของการ support การเงิน นะไม่ต้องจ่ายค่าลูก เพราะว่าแม่เป็นคนไม่ดีเอง หรือว่าอาจจะฟ้องนะเออรับรับเลี้ยงดูลูกไปเลย เอาลูกมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือ นะคะมีการคบกัน แต่ยังไม่แต่งงานกัน นะแต่อีกคนหนึ่งคบเพื่อที่จะหวังในเรื่องของการเงิน เหมือนหลอกให้เปย์นะคะแต่จับได้แล้วก็ไม่ยอมก็คือจะจะใช้ในเรื่องของเอ่อ The Devil เนี่ยร่างกายนะคะมา มาเรียกร้องมาให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะปนเปื้อนในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ คือไม่ยอมรับผิดนะเออก็บอกว่าฉันไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งกับเขาฉันไม่ได้มีเสียหายเลย ฉันใส่ถุงยางอนามัย <laughs> อารมณ์นี้นะคะ ก็บอกว่าไม่เสียหายนะ ก็ว่าฉันใส่นะคะถุงยางอนามัยอยู่นะคะถุงถุงก๊อบแก๊บอยู่นะจ๊ะอารมณ์นี้นะคะ แต่ก็คือแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมอ่ะไม่ยอมรับ และนะคะ กรรมกรรมที่ไล่ล่าเขาสองคนคือกรรมการจับ จับผิดกันและกันนี่แหละนะจับผิดความสัมพันธ์เพื่อที่จะ แยกทางกัน นะเพื่อไปเจอคนที่ดีกว่า คนที่ใช่กว่าจะยุติบทบาท ความสัมพันธ์เป็นครอบครัว ความสัมพันธ์เป็นพ่อเป็นแม่ของลูก ความสัมพันธ์ที่จะต้องนะติดต่อพูดคุยช่วยเหลือ support กันในเรื่องของการเงินนะคะเออประมาณเนี้ยเหมือน พยายามหาข้อยุติบทบาท เพราะว่าต้องหาข้อมูลแล้วก็หลักฐาน แต่มันยังไม่ได้นะคะเออมันมีความที่แบบเรียกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับ อยู่ตรงนี้นะยังอยากจะไปต่ออยู่นะยังอยากจะขอคุยขอเคลียร์ขอใช้กฎหมายช่วยเหลืออยู่นะคะ อืมแล้วก็ กรรมที่กำลังไล่ล่านะมือที่สามและคนรักเก่าคุณเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ เปย์แล้วก็ support แล้วก็ให้การเงินนะคะแต่กลับไป ตกเป็นตัวเลือก นะอย่างเช่นถ้าคนรักเก่าของคุณเนี่ย เป็นคนที่เปย์มือที่สามมากเลยแต่มือที่สามเนี่ยไม่ได้รัก มือที่สามเป็นรักอีกคนนึงคนที่ไม่เปย์ นะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วเหมือนคนรักเก่าคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่เปย์แต่ก็ไม่ได้สถานะนะเป็นได้เพียงแค่ คนคบคนคุยนะแต่มือที่สามก็ไม่ยอมปล่อยให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย เออ ไปไปเจอคนอื่นนะหรือว่าไม่ไม่ยอมปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้จบลง หรือนะคะในกรณีที่มือที่สามกับคนรักเก่าคุณเป็นภรรยาเป็นสามีกัน มือที่สามก็ยังคงใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์เรียกร้อง เอ่อเรียกร้องค่าเทอมลูกเรียกร้องค่าใช้จ่ายต่างๆเรียกร้องความ เป็นภรรยาเป็นสามีโดยใช้กฎหมายบังคับให้คนรักเก่าคุณเนี่ยยอมช่วยเหลือ ยอมจ่าย นะทุกอย่าง แม้มือที่สามจะไปมีความสัมพันธ์ใหม่แล้วก็ตาม นะครูต่ายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะครูต่ายนะผอ.ก็จ่ายไปนะจ๊ะ <laughs> เรื่องราวคล้ายๆกันเนาะแล้วก็นะกรรมอะไรกำลังไล่ล่า เป็นในเรื่องของการที่มีใครคนใดคนหนึ่ง ที่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่แต่เริ่มไม่ได้ คือไม่ได้มีการที่แบบเหมือน support ไม่ได้มีความรักความห่วงใยอยู่เลย คือเหมือนกับเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทเพียงแค่ฝ่ายเดียว เป็นฝ่ายให้เพียงแค่ฝ่ายเดียวรับผิดชอบเพียงแค่ฝ่ายเดียวแต่ไม่เคยได้รับความรักใดๆเลยนะเพราะว่าถูกกฎหมายบังคับ ก็ได้เช่นกันอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้ที่ถูกมือที่สามเนี่ยนะคะเหมือนกับเรียกว่าใช้กฎหมายบังคับนะให้เสียเงินเสียทองเปเงินเปทองให้กฎหมายหักค่าเทอมลูกค่าบ้านค่ารถอะไรเงี้ยแต่มือที่สามคือลอยนวล นะไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นหรือว่าอาจจะเป็น มือที่สามเนี่ยเอ่อถูกคนรักเก่าของคุณเนี่ย ทอดทิ้งโดยการที่คนรักเก่าของคุณเนี่ยไปอยู่กับคนอื่นแล้วไม่ไม่กลับมาดูแลมือที่สามก็ได้เช่นกันนะสลับสเปกก็ได้เป็นเป็นกรรมที่เขาจะเลิกกันแต่ก็เลิกไม่ได้จะจบก็จบไม่ได้นะใครคนใดคนหนึ่งที่อยากไปเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มไม่ได้ เพราะว่ายังมีนะการที่แบบเหมือนเอาชนะกันอยู่ในด้านคำพูดในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องของการเงินผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องไม่ยอมกัน นะไม่ยอมจ่ายไม่ยอมให้ นะชีวิตรักก็ไม่มีความสุขนะคะเออ นี่คือเรื่องราวของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณคือจะจบก็ไม่จบจะเลิกก็ไม่เลิกจะได้ไปมีความสุขจะได้ไปเจอคนใหม่ก็ไม่ได้ไปอารมณ์นี้แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร สี่ถ้วย มีใครคนใดคนหนึ่งที่ปฏิเสธนะที่จะเจอหน้าที่จะพูดคุยนะคะที่จะไม่สนใจที่จะไม่ใส่ใจนะที่จะเหมือนกับว่า ไม่เอาอ่ะไม่เอาคืน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่รู้สึกว่า คนรักเก่าของคุณจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณประสบความสำเร็จแล้ว นะคะเนี่ยเพราะว่าในช่วงเวลาที่คุณประสบความสำเร็จคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว แล้วคนรักเก่าของคุณนะอยากจะกลับมาหาคุณแต่คุณไปไกลแล้วคุณไม่เอาแล้วคุณรู้สึกเจ็บปวด คุณรู้สึกว่าคุณควรที่จะเดินหน้า คุณควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ตัวเองสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์ คุณไม่ออ คุณไม่ยอมให้คนรักเก่าของคุณกลับมาทำร้ายคุณอีกแล้วอะนะคะ The Wheel of Fortune แต่คือโชคชะตานำพาให้เขาเหมือนกับเขาได้รับบทเรียนจากคุณ คุณจะเป็นคนที่มอบบทเรียนความเจ็บปวดให้กับคนรักของคุณว่า คือไม่มีใครเอาเขาสุดท้ายอะไม่เหลือใคร มือที่สามก็ยังไปมีความสัมพันธ์ใหม่ และตัวเขาก็จะไม่เหลือใคร ตัวเขาจะกลับมาหาคุณ คุณก็ไม่เอาเขาอยู่ดี เพราะว่าคุณได้เดินหน้าแล้ว คุณได้เดินไปสู่อนาคตใหม่ของคุณแล้ว คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเรียบร้อยแล้ว คุณไม่ยอมให้คนรักของคุณมาทำร้ายหัวใจของคุณอีกแล้ว The Wheel of Fortune เนี่ย โชคชะตานะคะ จะเป็นเหมือนกับเป็นกงเกวียนกรรมเกวียนที่ทำให้คนรักของคุณได้มารับบทเรียนจากคุณนี่แหละว่า เออ เนี่ย เจอคนดี เจอคนที่แบบมี มีทุกสิ่งทุกอย่างดีๆแล้วก็ไม่ยอมที่จะเหมือนกับว่าอยู่นะคะ The Fool กับหัวตรงนี้คือเขาจะมี มีแต่ความทุกข์ เขาจะมีแต่ในเรื่องราวของการที่แบบเป็นคนคิดลบหรือว่าเป็นคนกลัว เป็นคนขี้กลัวนะคะ ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่นะ เพราะว่าเขาเคยมีปมนะ มีปมกับคุณ มีประเด็นกับคุณ แล้วก็มีปมเรื่องมือที่สามด้วย เพราะว่าไปเลือกมือที่สามแล้วคิดว่ามือที่สามใช่ แต่มือที่สามก็ไม่เอาเขา ไม่ได้หยุดอยู่ที่เขาอยู่ดี เหมือนเขาถูกหลอกนะคะ นี่คือ กรรมไล่ล่าเขาสองคน กด subscribe และแชร์รับพลังงาน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ